ก็
ขอนะครับก็
สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยสายเปตองครับ
อย่างที่บอกไว้นะครับ เราสนใจแมตช์ไหนนะครับเราเป็นนักกีฬาเราเลือกได้นะครับอยากเล่นหรือไม่อยากเล่นนะครับ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่สนามนครรังสิตนะครับเป็นการแข่งขันเปตองคู่ผสม
ส่วนผู้จัดนะครับผู้จัดออกโบรชัวร์ไปแล้วหนีไม่ได้ครับนะครับมาไม่ได้ต้องมาครับ
แต่ในทีมต้องมีอายุ 50 คนหนึ่งชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นนักกีฬาเราเลือกได้นะครับแมตช์ไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับ
เป็นการซ้อมมือโอเพ่นชิงถ้วยชิงเงินรางวัลที่สนามนครรังสิตนะครับ
ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่า
ถ้าใครสนใจก็มา รังสิตนครนายก 30นะสะพานชมพู
ส่วน แมตช์สุดท้ายนะครับสำหรับ
ก็
นครรังสิตที่จะจัดนะครับคือวันที่ 29
ดูในกรุ๊ปไลน์ใครไม่มีกรุ๊ปไลน์เห็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ที่
ธันวานะครับ 29 ธันวา
รังสิตนครนายก
เป็นแมตช์ที่เพื่อนหญิงเปตองนะครับเพื่อนหญิงเปตองโดย
30 ก็ตามมา คนนี้เป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับ เนี่ยตีจอดไปแล้วครับหนึ่งท้าทายไปแล้วตัวทอสำหรับผู้หญิงนะฮะ
ประธานจอยนะครับจอยเพื่อนหญิงจัดคู่ชายร่วมไปด้วยนะครับ ทั้งสองประเภทนะครับ
ก็มาเป็นยกอุ้ยเข้าดีด้วยครับเข้าเปลี่ยนเข้าสวยด้วย
ทั้งสองประเภทนะครับคู่หญิงนะครับคู่หญิง งดทีมชาติทุกพศนะครับ ส่วนคู่ชาย งดทีมชาติ
ดูนะครับ
ปี
พี่บูลจะตีลูกอุ้ยตรงมากว้าว
55 ถึงปัจจุบันนะครับแต่ทีมชาติอนุญาตให้ลงได้นะครับทั่วไปนะครับ
จอด
นะครับแล้วก็ขอ
ชิแล้วตีเหมือนกันจอดเหมือนกันครับ
ให้ สุดท้ายนะครับ 29 นะครับ
แต่ว่า
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะ
เสียเปรียบลูกเยอะมากถ้าพี่ยาย่าเข้าเปลี่ยน อะ <laughs> เชือกเส้นใหญ่ <laughs> ต้องตีอีกลูกนะ ฮะถ้าตีไม่โดนเสียเปรียบนะครับออกสตาร์ทได้เปรียบก็จริง โป้งนึกว่าจอดอีกแล้วนึกว่าจอดอีกแล้วถูกก็จริงนะต้องเข้าให้ได้ก่อนนะครับ น้องก็เข้ามา โอ้ สวยครับตรงนี้โซนอย่างเดียว ออกตัวมาได้เปรียบลูกตอนนี้เสียเปรียบ
ครับก็ขอให้โชค
โอ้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 เฮ้ นางงามเข้าไปตองครับ อาศัยเสือกสองรอบล่อเด็กหญิงยาย่า ดูน้องเขาตีครับ อ้าวจอดโอ้โหลุงนี้เลย มาต่อครับ พี่ยาย่าขึ้นมาสวยครับลุงเขานั่งเข้าแล้วครับตอนนี้ สไตล์ถนัด เปลี่ยน ว่าแหละ ค่อยว่าแล้ว เมื่อสักครู่พี่ ไพบูลย์ตีจอดไว้ สองลูกก็นึกว่าจะได้เปรียบลูกเยอะ เอ้าจอดอีกแล้ววู้ พี่กุ้งเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ไม่เปลี่ยนครับลูกนี้ดูน้องเขาจะสวนมั่งนะครับ เมื่อสักครู่น้องเขาตีจอดสวยนี่ครับแต่แก่นมันกระเด็น แลกหมัดครับตอนนี้ปัง มีเพลินหรือเปล่า ตี อุ้ยลูกนี้หลุดนะ
มันจะไม่มีใครเล่นด้วย
เยียยาเข้ามาลูกนี้โอ้ยเกือบ กันสวยมากเลย บอกใช่ไหมบอกใช่ไหมสองด้วยมา ดูนะครับน้องก็จะตีลูกบนเพื่อเปลี่ยนนะมา ถ้าตีแต่ละคนไม่เหมือน ตีได้อีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะเอียงตัวออกข้างนิดหนึ่งนะลูกตี ปั้ง ดูครับ เตรียมแล้วมา <laughs> จะชนเขา ยังเปลี่ยนอยู่ครับกุ้งตออได้ตีแล้วครับลูกนี้ โยนมาลูกตัวเอง เสียสามเลยเหรอ ดูลูกเข้าพี่ยายาครับ 3-0แล้วนะพี่ยายาเข้าไปตองดีนะครับในโซนครับพี่กุ้งเข้าเปลี่ยนห่างๆลูกเมื่อสักครู่ยายาจะเข้ามา ดูยายาเข้ามา โอ้สวยงามเลยครับ ดูน้องเขาจะตีครับลุง นี่ก็แม่นนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเล่นครั้งแรกนะครับ ย่ามา โอ้ เหมือนหลุดเนี่ยแพ้ขวานิดนึงเอามา เข้าเปลี่ยนครับลุงนี้ น้องเขาต้องตีลูก รอดไม่รอดรอดไม่รอด เตรียมรอย ปังวู้วู้วู้ จอดครับพี่น้องแก่นแล้วนะครับลูกนี้ ครบลูกค่อยเปลี่ยนอย่างเดียวปังโอ้โหลูกเมื่อสักครู่สวยครับแต่ว่าเขาคุมอยู่
จัง
<laughs> หลอกล่อ เดี๋ยวนะครับ โอ้ พี่ไพฑูรย์ต้องเข้ามาเปลี่ยนเพื่อจะให้เขาตีแล้วก็ทำให้ตัวเองเสียแต้มน้อยด้วยครับ เปลี่ยนนะครับประหยัดดูน้องเขาจะตีจอดไหมแค่นั้นแหละครับ มาดูนะครับ น้องเขาจะตี ตับโอ้ตีหลุดเนี่ย แบ่งกันกิน
ไอ้ดูดเยอะๆก่อนดูดเยอะๆ
แต่ให้ตรงนี้แม่ง
เอาพี่เราไม่สวยขนาดนั้นเราพี่
ตีครับลูกนี้ โอ้ได้หนึ่งแต้มสามครับ โอ้ลูกนี้หลุดนะครับ ดูพี่ยายาเขาเปลี่ยนไหมลูกนี้ ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ ตียาเข้ามา
ต้นเม็ด
ครับ
เป็นอย่าง
โอ้เปลี่ยนอย่างงามเลยครับเปลี่ยนสวยกุ้งเข้ามาใหม่ครับ ไหลเข้ามาเปลี่ยนเหมือนกันครับ พี่บุญต้องตีแล้ว ได้มาโอ้ยลูกนี้หลุดนะ ข้ามหัวหน่อยนึงลูกนี้ต้องปั้งโอ้โหจอดครับ ดูลูกเข้าครับลูกได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ที่ลูกนี้ด้วย
สวยป่ะ
โอ้เปลี่ยน น้องเขาจะตีครับตอนนั้น
แต่ก็สวยไม่สวย โอ้สวยอยู่
ใครเหรอใครมาเหรอ ใครพี่จุ๋มมาโอ้ตีสวยมาก พี่ยาย่าเข้ามา อ๋อ ว้าวสวยแต่อีแม่ ทำไมไม่ทักไม่ทายเธอจำไม่ได้ฉันชื่อนิ่งหน่องจอดไม่จอดครับ จอด พี่ยาย่าเข้ามาโอ้โห ของเขาจะตีเพื่อตัดแต้มนะครับเขาไม่ได้ตีเพื่อเอาแต้มเพราะตอนนี้ตีถูกก็ยังเสียแต้มอยู่ อะไรมา ปั้ง ได้แต้ม อ้าว <laughs> ได้หนึ่งแต้มครับ พี่ยาออกลูกมา สวยครับลูกนี้สวยมากครับ ดู พี่กุ้งเข้ามาลูกนี้หลุดนะ ลูกนี้หลุดนะครับพี่กุ้งเข้ามา เข้ามาอีกลูกนึงโอ้โห กลายเป็นลูกที่ยาย่าสวย น้องเขาจะตี มือตีนิรนามอ่ะ ผมไม่รู้จักชื่อ ตรงนี้ปั้งโอ้ยข้ามหัวนี่ เขาจะตีนะฮะ มาปั้งตายครับลุง โยนนะฮะตรงนี้ ปล่อยมาป๊อบ เปลี่ยนสวยมากเลย ตีเพื่อตัดแต้มเท่านั้นเพราะว่าลูกเสียเปรียบมา งั้นเล่นเข้ามา ลอยมาเตรียมมาตีดีเหมือนกันโอ้ยเต็มเม็ดนะ ดูพี่บุญตี พี่บุญตีปั้งโอ้โห ตีอีกลูกหนึ่งนะครับ เตรียมอะไรมาฟังอุ้ยอยากได้เปรียบโอ้เสียแต้มเฉยเลย
ถึงพี่กุ้งไม่ถึงครับ
เสียแต้มเฉยอ่ะ
มันมีอะไรจะเสียไหมพี่เอาให้มันตรงเป้าเลยของเราทั้งหมดเลยข้างบนเลยพี่
นะ
ใช่พี่
ไม่ได้แต้มเดียว
วันที่5
นี่อะโหน่งนี่แล้วไอ้โด่งเนี่ย
เออ
ได้ต้องถามก่อนว่างเปล่า
อันนี้เขาแข่งกันเสร็จหมดแล้วไม่เหลือแต่คู่ผม
ยังมี
พี่ยาย่ามาครับ
เดียว
ก็เราคุยกันเยอะเล่นน้อย
ลูกนี้เข้าสวยครับ
<laughs> กันทั้งนั้นเลยคุยมากกว่า
พี่กุ้งเข้ามาครับลูกนี้โอ้ลูกนี้ก็มาสวยเลี้ยวออกครับ
เฮ้ยสวยเปล่าวะเลี้ยวออกว่ะ
เฮ้ยกุ้งสวยวะสวยหรือเปล่าวะ
น้องเขาจะตีครับลูกนี้
ดูแม่งอน ดูแม่งอน
เอียงนิดนึงปล่อยลูกมาตรงนะครับโอ้ยเขี่ยเข้าสุดแมนบอไอ้ดำ มาดูนะครับ
ตุยตกหน้าเดือเผื่อกลัวเดินแก่นเสียดายชิบหายเลย
น้ องเขาจะควบลูกควบแก่นนะครับลูกนี้ต้องโดนนะนั่น
โอเค
ควบ
พี่นี่แมว
กับชัยภูมิ
พอของ
แล้วก็วันที่ 7อยู่จันทร์นนวันที่7รู้สึกว่าจะ
นะครับยาย่าสวย
ดูก่อน
เห็นบอกเล่นโคราชพี่ติ๋ง
น้องเขาจะตีเพื่อตัดแต้มเท่านั้นนะครับ
กลุ่มยศดิ
ตอนนี้
นะ
กลุ่มยศดิ
ใช่ เพราะว่าวันที่ 5แกไปทำไอ้เรื่อง
ตีเพื่อตัดแต้มนะโอ้หลุดนะ
กลุ่มพวกกลุ่มพวกเขา
สองลูกนะต้องเข้า
พูดยา
โอ้เหลือลูกเดียวด้วยฮะ
เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้
ระเบิดเลยเขาหมดแล้ว
ย สุดยอดเข้าลูกนี้
สุดยอดว่ะ
เยี่ยม
ระเบิดออกเพื่อเอาใหม่โอ้โหได้ด้วยครับไม่ระเบิดอย่างเดียวตีจอด พี่ยาเขาดีครับวันนี้
เก็บแต้มที่สองหลุดว่ะ
หลุด
แพ้สองใบแพ้สองใบ
โอ้ยแพ้สองด้วย เก็บแต้มไม่ได้เข้าเจ็บแต้มครับมีสามลูกในมือ สองแล้วครับ จะได้สามแต้มไหม สามครับแบบนี้ชัวร์ สาม
สามครับ
ดูต่อครับ แก่นมาบัก
D2 ครับ D2
อย่ามา
ลดเงื่อนไขแล้วกันนะครับผู้ผสม
ปล่อยมาสวยครับลูกนี้
อะไรก็ได้
ปุ่งอย่าเข้ามาครับ
D2
โอ้นี่ก็เข้าสวยนะครับในโซนด้วยฮะน้องเขาจะตี
D2 ผู้ผสมทั่วไปนะครับ
รัศมีการตี ให้ดูครับลูกตี เตรียมลอยมา ถึงปังตายครับ โอ้ลูกนี้ถึง ไม่ถึงนิดหนึ่งอ่ะ เกือบถึงครับ อย่าเดินไปเข้าวงใหม่ เตรียมจะเข้ามาใหม่ฮะ สวยมากเข้าลูกนี้หนีบกันอยู่ มาดูนะครับว่าพี่เขาจะเข้ายังไงตีครับตีสวยมากครับ มาฮะถ้าไม่ชนเปลี่ยนอยู่เมื่อกี้ กุ้งเปลี่ยนนะครับลูก ต้องดูลูกตีพี่ไพฑูรย์นะ มา โอ้ยข้ามหัวนิดหนึ่ง ตอนนี้เสียเปรียบลูกนะต้องเข้านะลูกนี้ ชนชน โอ้โหลูกนี้หลุดเนี่ยเสียแต้มมาแล้วตอนนี้ครับตอนนี้ ได้กี่แต้ม แพ้ล่างครับ ดูน้องเขาจะเข้าจะแต้มไม่ค่อยเห็นน้องเขาเข้านะนี่เพิ่งจะเห็นนะโอ้ย สวมสิ น้องก็ชนท่วมมาต้องตีเอา ต้องตีเอาครับลูกนี้ชนท่วมแล้ว ตีผิดจะเสียแต้ม ลอยเตรียมลอยมา โอ้ยเป็นได้แต้ม สวยครับเข้าไปตองดีจริงๆวันนี้คุณไม่อง
คนมีองค์เหรอ
วันนี้เข้าไปตองดี
คนมีองค์
อุ้ยนี่ก็เข้าดี
เฮ้ยผู้หญิงก็เข้าดีนะ
เกียบเปลี่ยนด้วยมั้ง
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียง ดูน้องเขาตีครับดู subject โอ้หลุดมานิดหนึ่งหลุดต้องตี
แต่ให้ไม่แวะ เมียหยุดอะไรเงี้ยจะแวะไปหาพ่อครอบครัวเขา ของครอบครัวอะไรเงี้ย
ลูกหนึ่งนะครับ ปังโอ้จอดครับตีงาน
แต้มเท่าไหร่ลูก
ยาย่า 8-8-1หรือเปล่ามันมีไก่
เอาลูก 700 มาเล่นไม่เคยตั้งโซนให้ผมได้เลย
เข้าสวยมากครับ เข้าไปต้องดีไง ยาย่าเข้าดีลูกนี้ก็สิ
ไอ้หนียังเยอะนะแม่งเลี้ยวเข้าไปเตะตัว
ดูนะครับ ไปบนตีลูกนี้ปังอุ้ยหลุดนะหลุดได้อีกลูกหนึ่งครับ
โอ้ดี
ปังโอ้ยตีจอดด้วยครับ
สองเลยไอ้กุ้ง
โอ้ ตอนนี้แต้ม8นะฮะ
อย่าเตะนะ
โอ้โห
มันเสียของ
เข้าเจมนี่เนี่ยเสีย2แล้ว ดูลูกเข้าเจม
เดี๋ยวโทรไปยุ่นก่อน
มาดูนะครับ พี่ย่าเข้าเจมไม่ถึง เจม
เกม
ถึงเจมละ เจม เจมเชย เป็นนั้นว่าทีม เจสั่งลุย2ชนะ กุ้งวินเนอร์ครับเข้ารอบ3ไปครับ